สวัสดีทุกๆคน วันนี้ยายมีส้มโออยู่ลูกหนึ่ง ทำอะไรกินดี ไปได้ส้มโอมาลูกหนึ่งนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่รู้ของประเทศไหน ปอกออกมาแล้วจะทำอะไรกินดี ตำ หรือว่าจิ้มพริกเกลือกินเนาะ เดี๋ยวมาดูรสชาติก่อน มาดูสีสันก่อนว่าเขาเป็นยังไงเนาะ หอมมากเลยอะ ได้ส้มโอลูกหนึ่งวันนี้ เมื่อก่อนนี้บ้านยายก็ปลูกส้มโอนะ สมัยที่ยายเด็กๆอ่ะ เป็นสวนส้มโอเลยอ่ะ พอโตขึ้นแล้วมันก็ ส้มต้นมันก็แก่อะไรเงี้ยเขาก็เลยโละเป็นสวนอื่นไป สมัยก่อนบ้านยายก็ทำสวนส้มโอ บ้านยายอยู่กาญจนบุรี ก็ปอกไปคุยไปเนาะ ยายก็บอกทุกๆคนว่า ยายก็ทำงานเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ย ดูสภาพก็รู้แล้วเนี่ย ผมไม่ได้หวี กลับมาก็มานั่งเลย นั่งทำเลย ไม่มีเวลาแต่งตัวหรอก เพิ่งกลับมาจากทำงาน แล้วก็ยายก็ บางครั้งนะ ยายไม่ได้ตอบคอมเมนต์น่ะ เพื่อนๆเงี้ย ตอบไม่ทันเงี้ย ยายก็กลัวเพื่อนเกรงใจเพื่อนๆ บางทีบางครั้งก็ เมื่อกี้ที่ตามา ก็เลยปิดโทรศัพท์ ปิดวิดีโอ เพราะว่าตาเขาเวลาเขาคุยอะไรเงี้ย เรากำลังอัดวิดีโอเงี้ย เพราะมันคนละเรื่องกันไง เมื่อกี้ยายคุยถึงว่า ยายก็รู้สึกว่าเกรงใจ เกรงใจเพื่อนๆ เกรงใจ FC ก็เลย บางครั้งก็อยากจะเลิกทำนะ แต่เสียดายสตังค์ <laughs> เสียดายสตังค์ที่ได้แล้วเนาะ จากพี่ยูเขา ก็เลยทำต่อ ก็มาไลฟ์มาคุยให้เพื่อนๆเห็นใจเนาะ ตอบช้าบ้างก็อย่าว่ากันเด้อ ตอบแล้วก็ไปดูให้กำลังใจด้วยนะ ยายไม่ลืมทุกๆคนหรอก ยายก็ทำงาน ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เนาะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ วันนี้ก็หมายถึงว่าวันที่ยายได้มาเป็น YouTube แล้วก็มีเงินจากพี่ยู มีเงินนิดๆหน่อยๆจากพี่เขา มันก็นะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็พอกินอะนะคะ เราเป็นช่องที่ไม่ดัง เราเป็นช่องที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ ที่ได้ทุกวันนี้ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆนั่นแหละ ที่ช่วยเหลือยาย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข เนี่ย ยายได้แล้ว เดี๋ยวขอชิมเนื้อคนเนาะว่าเขาเป็นยังไง ก็นี่แหละ ก็คุยให้เพื่อนๆฟังด้วย ปอกส้มโอไปด้วย ว่าความคิดของยายเป็นยังไง ตอนเนี้ย ยายจะชอบ นิสัยยายอะเอานิสัย ยายจะชอบไปช่วยคนที่เขายังไม่ถึงเส้นชัย ไปช่วยเขาดู พอเขาถึงเส้นชัยแล้วยายก็ <laughs> ตัวใครตัวมัน พอเขาถึงถ้าเขามาหายาย มาคุยกับยายมาคอมเมนต์ยายยายก็จะดูคลิปเขากลับคอมเมนต์กลับ แต่ถ้าเขาไม่มายายก็ไม่มีเวลาอย่างที่บอกแหละเพราะยายไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆยายไม่ได้นั่งอยู่บ้าน ว่างที่จะไปดูคลิปคนนู้นคนนี้ก็คือเราต้องทำงานนะเนาะ หวานนะ หวาน บอกหวานยังไงอะหวานแห้งๆไม่หวานฉ่ำเหมือนที่บ้าน อย่างนี้ตำส้มตำอร่อย มันหวานแบบแห้งๆอะหวานจืดๆไม่หวานฉ่ำ ตำส้มตำดีกว่าเนอะ เดี๋ยวตำส้มตำส้มโอกัน อันนี้ก็คุยสักคลิปหนึ่ง <laughs> โชคดีแล้วมีความสุข ส่งคลิปเลยนะเนี่ย เพราะว่ามาถึงก็อัดเลยเหมือนกัน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ